สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพามารู้จักระบบ รดน้ำนะครับต้นไม้แบบแบ่งโซนอัตโนมัติ4โซนรดน้ำนะครับตัวนี้ด้านหลังผมเลยนะครับว่า มีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับมีกรองเกษตรมีอะไรบ้างทำงานยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเซตนี้ นะครับเป็นท่อ2นิ้วนะครับเป็นงานท่อ2นิ้ว ให้ดูภาพรวมคร่าวๆก่อนนะครับข้างนอก เดี๋ยวอธิบายอุปกรณ์หลักๆในชุดนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมาคุยกันว่ามันมีอะไรบ้าง หลักๆก็จะมีตู้ control นะครับควบคุมปั๊มน้ำได้นะครับ หรือถ้าจะไม่ใช้ปั๊มน้ำก็ได้นะครับเป็นควบคุมมอเตอร์วาล์ว4ตัวนะครับตู้ควบคุมตัวนี้นะครับ นี่หลักๆของมัน มี วาล์วบายพาสนะครับข้างล่างวาล์วบายพาสไว้ต่อน้ำเข้ามาน้ำจะเข้าข้างหลังนะครับมีวาล์วมี pressure gauge มีแอร์วาล์ว มีกรองเกษตร2นิ้วแบบ L 2ตัวนะครับมีก๊อกสนาม1ตัวไว้ข้างล่าง มีแบ่งโซนอัตโนมัติ4โซนมีบายพาส4โซนข้างบนนะครับนี่คือชุดนี้นะครับ วัตถุประสงค์ของมันหลักๆชุดนี้นะครับมันออกแบบมานะครับ ผมออกแบบมาเพื่อใช้กับพวกหอส่งน้ำนะครับ หรือน้ำที่ไม่มีแรงดันก็ได้ คือน้ำที่ไม่มีแรงดันก็คือน้ำที่เข้ามาตรงเนี้ย นะครับต่อเข้ามาที่ท่อเลยนะเป็นน้ำจากหอส่งน้ำนะครับก็สามารถไหลผ่านขึ้นมาผ่านแอร์วาล์วผ่านกรองเกษตรแล้วก็ออกมาทางหน้านะครับ มี ก๊อกสนาม แล้วก็เป็นมอเตอร์วาล์วออกไปเลยนะครับนี่ น้ำก็จะถูกผ่านมอเตอร์วาล์วออกไปเลยโซนต่างๆ4โซนนะครับ เนื่องจากน้ำไม่มีแรงดันเราต้องใช้เป็นมอเตอร์วาล์วนะครับมันจะเป็นบอลวาล์วแล้วมีมอเตอร์อยู่ข้างบนไว้หมุนเปิดวาล์วนะครับเป็นไฟฟ้า 12-24 โวลต์นะครับนี่ดูลายข้าง ตู้ control ที่ใช้ก็สามารถเลือกได้นะครับเป็นแบบโซลาร์เซลล์ก็ได้ใช้แบบ แบตเตอรี่นะครับ12 โวลต์เลี้ยงตัวนี้ก็ได้ กรณีให้มองภาพแบบไม่มีปั๊มน้ำนะครับตัวนี้คือแบบ ไม่มีปั๊มน้ำก็สามารถทำงานได้โดยใช้หอสูงนะครับ มันทำงานได้เลยครับแต่ถ้า คุณจะเพิ่มปั๊มน้ำมันก็สามารถทำงานได้เหมือนกัน ระบบตัวนี้เหมาะกับ ปั๊มน้ำที่อยู่บนแพนะครับเป็นแพ สามารถยกชุดเนี้ยไปวางไว้บนแพเลยหรือ จะยกชุดนี้ไปวางไว้ข้างฝั่งแล้วก็ต่อท่อดูดลงไปดูดน้ำก็ได้นะครับหรือจะยกชุดนี้ ไปต่อจากแท้งน้ำหอส่งน้ำ ถังเก็บน้ำได้เลยนะครับ เมื่อดูดเสร็จปุ๊บปั๊มตัวนี้เป็นพวก2แรง2นิ้วนะครับก็จะถูก ส่งเข้ามาระบบตรงนี้นะครับ แล้วก็ผ่าน pressure gauge เพื่อดูแรงดันนะครับเนี่ยตัวนี้มีหน้าที่วัดดูว่าแรงดันปั๊มทำได้เท่าไหร่นะครับแอร์วาล์วไล่อากาศออกนะครับ กรองเกษตร2นิ้ว L 2ตัวนะครับมี union ทุกตัวนะครับไว้ถอดบำรุงซ่อมบำรุงได้ วาล์วที่ใช้ตรงนี้นะครับเป็นวาล์วแบบ3ชั้นนะครับเป็นวาล์วหน้าแปลนนะครับก็สามารถถอดแยกซ่อมบำรุงอุปกรณ์เช่นถ้าท่อตรงแตกตรงนี้เราก็สามารถ ขันเปลี่ยนเป็นชุดเป็นชุดได้นะครับหรือถอดซ่อมได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นก๊อกสนามนะครับ ใช้ก๊อกสนามของซันว่านะครับ pressure gauge นะครับ ก็ใช้ pressure gauge มา ข้างล่างบายพาสก็มีนะครับเผื่อไม่อยากใช้กรองก็ต่อเปิดบายพาสตรงมานะเป็นวาล์ว3ชั้นซ่อมประกอบได้นะ ตัวด้านหน้าเราก็จะเป็น union นะครับเผื่อที่จะ ถอดซ่อมเป็นชุดนะครับ ถอดเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดแยกออกไปได้นะครับ ระบบก็จะมีประมาณนี้นะครับ แปลว่า ถ้าใช้กับหอส่งน้ำก็รดน้ำสวนป่าสวน ต้นไม้สวนอะไรเราได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ปั๊มน้ำ ไม่ต้องใช้แรงดันมาก ต่อระบบน้ำหยดต่ออะไรไม่ต้องมีไฟฟ้าชุดนี้ทำงานได้นะครับ ใช้แบตเตอรี่ใช้โซลาร์เซลล์แผงประมาณ 50 วัตต์ ได้ประมาณนี้นะครับ 100 วัตต์ก็ชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ แต่ถ้าอยากจะมีปั๊มน้ำ ก็สามารถซื้อปั๊มคู่ไปนี่ไปได้นะครับ ชุดมันนะครับ ก็จะมีฐานปั๊มให้พูดเผื่อปั๊มน้ำเลยแล้วกันนะครับ มีฐานปั๊ม โครงเหล็กอย่างนี้นะครับ วางมาเรียบร้อยหมด มีที่กรอกน้ำมีท่อรถเบี้ยวขยายแล้วก็มี Y strainer คุณก็ไปต่อ หัวกะโหลกลงไปนะครับ หัวกะโหลกก็มีนะครับ ก็อันนี้เป็นยังไม่ได้พูดถึงมากก็เลยพูดรายละเอียดคร่าวๆให้ฟังนะครับ แต่วันนี้ก็รีวิวชุดนี้ให้ดูนะครับ เป็น 2 นิ้ว เหมาะกับระบบประมาณ 1-3 ไร่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นน้ำหยดก็ 5 ไร่ได้นะครับ ขึ้นไปก็ ถ้าน้ำหยดนะครับ ท่อ 2 นิ้วก็ได้เป็นพันหัวเลยนะครับ พันพันหัว แต่ถ้าเป็นมินิสปริงเกอร์ มินิสปริงเกอร์แบบ100 ลิตรต่อชั่วโมง 150 ลิตรต่อชั่วโมงประมาณเนี้ยก็ได้ประมาณ ถ้า100 ลิตรต่อชั่วโมงก็ได้ประมาณ100หัวนะครับ ตีประมาณนี้ก็ประมาณ100หัว แบบใบจีแบบ ใบบัวประมาณนี้นะครับหัวมินิสปริงเกอร์แต่ถ้าเป็นหัวใบหูช้างใหญ่ๆ ก็อาจจะได้น้อยลงนะครับ อาจจะได้ประมาณแค่30-40 หัวประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบใบใหญ่ๆนะจ่ายน้ำสัก500 ลิตรอย่างเงี้ยก็จะได้ประมาณสัก20 หัวประมาณนี้นะครับสำหรับชุดนี้นะครับ แต่ถ้าจะไป ทำพวกพ่นหมอกพ่นอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นถ้าเราไปใช้ปั๊มตัว แบบนี้แรงดันไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว 1 นิ้วแบบ pressure สูงๆเงี้ยท่อ 1 นิ้วเดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังนะครับ ตัวนี้จะไปพวกไมโครสเปรย์ได้นะครับ เดี๋ยวพูดให้ฟังคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็บอกไปแล้วนะครับเหมาะกับพื้นที่ 1 ไร่กว่าขึ้นไปนะครับ พวกน้ำหยดไมโครสเปรย์มินิสปริงเกอร์ได้นะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าจะไปดัน สปริงเกอร์นะครับ อาจจะได้แค่ทีละหัว นะครับ <laughs> ทีละหัวหรือ 2 หัว พอท่อ 2 นิ้วเนี่ยมันดันสปริงเกอร์ประมาณ 5,000 ลิตรต่อชั่วโมงเนี่ยได้ สัก 2 หัวนะครับ ท่อ 2 นิ้วมันได้ประมาณ 13,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ มันก็จะดันได้ประมาณ 2 หัวนะครับ ก็ดันได้ทุกระบบนะครับ ตัวนี้นี่นะครับงานท่อ น้ำเข้าทางไหน น้ำเข้าตัวแรกนะครับ น้ำเข้าตัวแรก ส่วนน้ำออกอีก 4 ตัวนะครับ ต่อได้มากกว่านี้ไหม ถ้ามีคำถามได้นะครับ ก็สามารถขยายไปได้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ผมทำไว้ แบบยังไม่ใส่เกลียวนะครับ ก็จะต่อมาได้เรื่อยๆนะครับ แต่ชุดนี้เหมาะมากครับมินิมอลมาก ราคาก็ ประมาณ 40,000 นะครับ 40,000 กว่าบาทเนี่ยไม่แน่ใจราคาผมเป็น คนออกแบบนะครับแต่ไม่ได้ สรุปราคาแต่อยู่ประมาณนี้แหละครับราคาเพราะว่าพวกวาล์วอย่างเงี้ยตัวหนึ่งก็ 2,000 กว่าบาทนะเป็นวาล์วสเตนเลส3ชั้นนะครับมอเตอร์วาล์วก็เกือบ 2,000 นะครับ4ตัวตู้ control ก็หมื่นนะครับประมาณนี้พวกวาล์วทองเหลืองทั้งหมดท่อใช้ท่อน้ำไทยนะครับกองเกษตรแอร์วาล์ว pressure gauge นะครับ เดี๋ยวมาดูตู้กันหน่อย ตู้นี้นะครับมันก็จะมี เบรกเกอร์มีฟิวส์มี timer นะครับ4ตัวมี switching นะครับไว้ เช็คลูกลอยน้ำมีน้ำหมดนะครับว่ามีไหมหมดไหมก็สามารถเอาลูกลอยไปเช็คที่บ่อน้ำถังน้ำถังเก็บน้ำได้นะครับแล้วก็มี phase protector นะครับ การไฟตกไฟเกินก็ตั้งค่าได้นะครับถ้าเป็นไฟเกษตรส่วนมากชอบตกนะครับเดินสายไฟไกลๆก็ควรจะติดตั้งไว้นะครับตัดปั๊ม Magnetic Overload นะก็มีรีเลย์ ไดพวก ที่สั่งงานไปมอเตอร์วาล์วนะครับ เนื่องจากผมอยากจะปลอดภัยนะครับให้ผู้บริโภคปลอดภัยก็ ผู้ใช้งานปลอดภัยก็ลดไฟนะครับจาก220โวลต์ลงเนี่ยโดยใช้ switching ตัวเนี้ย ให้มันเหลือแค่24โวลต์12หรือ24นี่แหละนะครับรุ่นนี้นะ ประมาณนี้นะครับไม่เกิน12หรือ24โวลต์ประมาณนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับ หน้าตู้ก็มีไฟเข้าไฟตกไฟเกินนะครับก็คือตัว magnet ตัว phase protector นะครับถ้าปั๊มน้ำมีปัญหาขึ้น overload ก็ตรงนี้ติดถ้าน้ำหมดลูกลอยตัดลูกลอยเช็คก็ขึ้นตัวนี้ติดนะครับถ้าปั๊มกำลังทำงานก็ไฟตัวนี้ติดนะครับ ถ้าสถานีที่1 2 3 4ทำงานก็ไฟ4ดวงนี้ติดสามารถ เปิดวาล์วปิดวาล์วได้ตั้งเวลาอัตโนมัติได้ manual ได้นะครับสมมติมาอยากจะ manual ไม่สนใจ timer ก็ตั้งได้นะครับส่วนที่ใครจะอัปเกรดเป็นแบบมือถือก็ทำได้นะครับ IoT เราก็เปลี่ยน timer ใหม่ก็จบนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าติดต่อสั่งเข้ามานะครับแปลว่าชุดนี้นะครับ ก็จะครบครันนะครับขาดแค่ ตัวดูดปุ๋ยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวดูดปุ๋ยก็สามารถต่อแยกออกมาได้นะครับเพราะว่าตัวแรกๆที่ผมทำจะมีตัวดูดปุ๋ยด้วยนะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้ใส่เข้าไปเนื่องจาก มันใหญ่นะครับเดี๋ยวมาให้ดูนิดนึง พอใส่ตัวดูดปุ๋ยมันจะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ เป็นถังปุ๋ยเป็นถังปุ๋ยอย่างเงี้ยบางคนก็แบบไม่ได้ใช้นะครับก็เอาออกนะครับตัวดูดปุ๋ยถังปุ๋ย พวกเบนจูรี่เอาพูดง่ายๆคือเบนจูรี่นะครับก็ตัดออกก็ไม่ได้ใช้ นะครับตัวนี้ก็เลย มินิมอลขึ้นเป็นรุ่น 2M 4Z 2M ก็คือท่อ 2 นิ้ว M ก็คือ medium นะครับขนาดกลาง แล้วก็4โซนประมาณนี้แค่นั้นเองครับตั้งชื่อง่ายๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่างเขาจะเจาะอันนี้มันอาจจะเสียงดัง สงสัยตรงไหนสำหรับชุด2นิ้วเดี๋ยวอธิบายให้ฟังใหม่นะครับสำหรับชุดนี้เดี๋ยวทำคลิปให้ดูเพิ่มนะครับแต่ว่าใครสนใจตัว1นิ้วข้างๆเดี๋ยวทำคลิปให้ดูวันนี้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ